70-80นี่แล้ววะไม่จะขายเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่เคยขายเลย เอ้ยคักเนาะ
โอ้โหคุณ มันไม่ธรรมดาเนี่ย
ตัด
ไม่ธรรมดากลัวป้าจะติดโควิดเลย
เอา
ออกห่างๆผมไปทั่ว ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอภูกระดึงนะครับ จังหวัดเลยอยู่ที่สวนไผ่รวกหวานครับอันนี้ชื่อพันธุ์คือไผ่รวกหวานอะไรนี่คุณป้ากับคุณ
ภูกระดึง
หลานคุณเขาเรียกรวกหวานภูกระดึงนะเป็นคุณป้า
ค่ะ ค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อป้าศรีภูมิค่ะ
ป้าศรีภูมิคุณน้องนี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้องใหม่ค่ะ
ชื่อน้องใหม่คุณป้าศรีภูมินี่เป็นหุ้นส่วนกัน
ค่ะ
ในการทำไผ่รวกหวานภูกระดึงไอ้รู้ไหมประวัติเนี่ยมันมายังไงครับมันเกิดยังไงอันนี้คือหวานกินดิบเลยนะลุงกลมเนี่ยเคยกินแล้วก็มีปลูกบ้างแต่ไม่เยอะวันนี้เราอยากจะมาเอาพันธุ์ไปเพิ่มอีกหน่อยนึงอยากจะให้ทางนี้พูดให้ฟังหน่อยว่าไอ้พันธุ์กินดิบๆเนี่ยมันมาได้ไงมันเกิดจากการกลายหรือมันยังไงครับ
จัด มันเกิดจากการกลายอยู่ที่ป่า
อ๋อเกิดจากการกลายอยู่ที่ป่า
จ้ะ
แล้วเราไปเจอเข้ายังไงล่ะ
ก็มีลูกศิษย์ของครูอ๋องอ่ะไปเจอเขาเลยมาเล่าให้ครูอ๋องฟัง
อ๋อ อ่า
ทีนี้ครูอ๋องก็เลยบอกว่า แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
อ่า
มันก็เลยมันตายเขาบอกว่ามันตายแล้วตอนนี้ไม่ได้กินแล้ว
อ่า อ๋อ
เขาก็เลยให้เอาไอ้อะไรนะให้เอาขี้มัน
ขี่มัน
ให้เอาขี้มันอ่ะ มันแตกหน่อหรือยังเขาบอกว่าแตกแล้ว
อ่า เออ
ทีนี้ก็เลยสั่งให้ลูกศิษย์อ่ะเอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงไว้ครูรับหมดเลย ทำยังไงถึงจะเชื่อว่าครูรับหมดเลย
อ๋อ อ่า
ก็เอาเงินให้เลยโทรไปหาพ่อหาแม่เขาก็เอาเงินให้เขาเลยเอาเงินให้เขาไปก่อนบางส่วนแล้วเขาก็ทำให้ไปค้นเอามาตั้งเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ อ่า
ซื้อปลูก45ไร่เต็มหมดเลยไปค้นเอามา2 รถ
อ๋อมี 45 ไร่
รถใหญ่ด้วยนะ2 รถ
อ๋อ
45 ไร่
นี่พูดถึงกี่ปีแล้วประมาณ
พูดถึง7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีที่แล้วคือปี
ค่ะ
58โดยประมาณนะแสดงว่ามันมีการได้จากขีได้จากเม็ดมาอายุของไผ่รวกหวานภูกระดึงนี่คือ7 ปีลุงกบสรุปให้คุณป้าด้วยแต่ทีนี้
อืม
เดิมๆเนี่ยแม้จะบอกลุงกรมสารภาพก่อนตัวลุงกรมเองเนี่ยก็บางทีสมมติ100 ต้นเจอที่ขมเหมือนกัน1 ต้น2 ต้น3 ต้นมันคือมันต้องคัดพูดง่ายนี่ขนาดเขาคัดแต่ถึงวันนี้เนี่ยป้าเนี่ยรับประกันไม่มีขมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันหลายปีแล้ว
มันหลายปีขาดทิ้งไปหมดแล้วไม่ต้องห่วงแต่ที่ดูความเด่นเอามาดูตรงนี้หน่อยจ้ะ ดูมันดก ดกแล้วก็ดูหนอนี่ดูหนอโอ้โหยังกับขวดน้ำเลย ใหญ่มากยังกับขวดน้ำเลยครับนี่แต่เดี๋ยวลุงกลมจะขอเจ้าของสวนกินด้วยแต่ว่าอันเนี้ยเอาไว้เขาดูหน่อยแล้วดูลำมันจะไม่เหมือนไผ่ลวกทั่วไปนะครับเนี่ยดูดิครับมันหนามันตันผมดูลักษณะแล้วเนี่ยนะโอ้โหทั้งหนาทั้งตันลุงกลมเสียงแห้งเลยเนี่ยตื่นเต้นเห็นอย่างนี้ตื่นเต้นเสียงแห้งเลยนะอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันไปดูป่าที่เขาปลูกกันหน่อยนี่คือต้นพันธุ์ที่เราจะเอาไปเพาะไปปลูกต่อนะครับ
แต่ละอันมันก็ไม่เท่ากัน
นี่ดูดิ โอ้โหดูนี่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 คุณไหมน้องไหมเนี่ยนิวตามันเนี่ยกำลังเลยอันนี้เขาบอกว่ามันโค่นจากการลมพายุเนาะแล้วเราก็มาสับเอาโอ้โหดีจังเลย
อันนี้มันมีตาหน่อค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมัยเมื่อลุงครูอ๋องเขาขายนี่ต้นละ300นะผมจำได้เนาะ
ค่ะตอนแรกต้น300เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เหลือสัก20 บาทละมั้งหรือไม่ใช่หรอก
150อยู่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่20 บาทนะแหมนึกว่าจะซื้อสัก20 บาทอ้าวไปดูของจริงก่อน
หมดเลย มีสวนน้องใหม่ก็อันขนาดต้นไม้วางจ้ะลมพัดลมเลย
อายุประมาณเท่าไหร่ครับกอนี่
วันที่9 เมษาก็ประมาณ1 ปีกับ10 กว่าวัน
โอ้โห ถือว่าเร็วมากปลูกแค่หนึ่งลำใช่ไหมครับ
หนึ่งลำ
หนึ่งลำค่ะ
หนึ่งลำมันปลูกมาได้ประมาณกี่ลำเนี่ยก่อนนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 8 ลำแล้วก็ยัง
ไม่
ได้ตัดออกหรือยังคุณป้า
มี
ไม่ยัง
แต่งบ้างไหมเนี่ย
อันนี้แต่งอันนี้เอาอันเก่าออกเฉยๆลำเดียวเนี่ย
8 ลำแล้วยังมีหน่อยนะนี่กอนี้นะแต่กออื่นๆมันก็จะมีแล้วระยะปลูกส่วนใหญ่ปลูกระยะเท่าไหร่ครับ
3 เมตรครึ่งค่ะ
3 เมตรครึ่งคูณ3 เมตรครึ่งเนาะ
ค่ะ3 เมตรครึ่ง
อ๋อ3 เมตรครึ่ง3 เมตรครึ่งก็ 200เท่าไหร่เนาะ
ค่ะ ไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะเท่าไหร่
100 กว่าค่ะ
ฮะ
100 กว่า
ถ้า3คูณ3 180หรือ178ถ้า3 เมตรครึ่งนี่ยังไม่รู้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ก็ลดลงมาลดลงมา
ทีนี้อยากจะชิมครับอันไหนที่ให้ลุงกลมชิมได้ไปขอดูหน่อยครับ
อยากจะชิม อยากจะชิมเดี๋ยวดูก่อน มันจะพอดี
ดูไหนที่ให้ลุงชิมได้
อันนี้ได้ไหม
ได้ตรงไหนก็ได้อันนี้
นี่สวยสวย
อ้าวมานี่ลุงกลมจะได้กินแล้วมาเร็วมาเร็วโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น
สวยสวย อันหนอนี่
ให้ป้าภูมิตัด
มาภูมิตัดตรงนี้เลยเนาะ
อ้าว
อ้าวตัดยังไงอ่ะแขนก็เจ็บ
ตัดเลย มาผมตัดเองก็ได้ปกติ
ตัด อ้าวตัดสักหน่อยอึ๊บ
ตัดซะหน่อยนะโอเค
แล้วก็หักไปทางนู้นไหมหักไปทางนี้ไหมอ้าว
มา อ้าวทีนี้ลุงกลมจะได้มีโอกาสแล้ว
โอ้
นี่ถ้าเกิดเราขายเป็นหน่อสดนี่คาดว่าก่อนนะ
โธ่มีดคือเป็นแบบนั้นแท้
อ๋อมีผมขุดได้แล้วนะ คาดว่าถ้าขายหน่อสดโลละเท่าไหร่ดีเนี่ย
70-80นี่แล้ววะนี่จะขายเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่เคยขายเลย โอ้ยคักเนาะ
โอ้โห คุณ มันไม่ธรรมดาเนี่ย
ตัด
ไม่ธรรมดากลัวป้าจะติดโควิดเลย
เอา
ออกห่างๆผมไปทั่ว
เออ
ออกห่างๆกันเดี๋ยวคนจะเกิด
กะยานเนอยู่เอา
ไม่ใช่อะไรเราไปทั่ว
ยานได้เลย
นี่
เอา ตัดเถอะ
นี่มันไม่ธรรมดานี่นะมันรสชาติอะไรวะ กรอบอันดับแรกเลยกรอบ กรอบเสร็จแล้วก็มีรสหวานติด
มันสูงแล้วก็มีเด้มันทยอยออกยังวะ
เนี่ย
จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยหมัก อันนี้ยังไม่ได้กินปุ๋ยสูตรสักทีเลย ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย
ยังไม่ได้กิน
แล้วก็น้ำก็เป็นไอ้นี่ค่ะเป็นไอ้นี่ท่อเอาสายยางสวมใส่เพราะว่าน้ำมันมีค่าถ้าจะไม่ให้มันพุ่งไหมเฉยมันตกไปทั่ว ก็เลยเอาสายยางใส่ตรงนี้ไม่ให้มากก็ได้แต่ให้บ่อยๆค่ะ
คุณดู
บ่อยๆ คือเท่าไหร่ครับป้า
ก็ให้ทุกวันหรือวันเว้นวัน2 วันเว้น
ว้าว
2 วันก็ได้ ถ้าเราไม่ให้มากมันก็ชุ่มเหมือนเดิมเพราะว่ามันได้กินบ่อยใช่ไหมมันก็ชุ่มเหมือนเดิม บางทีก็เว้นวันบางทีก็เว้น2 วันเราดูอาการเอา ว่ามันจะยังไง แล้วทีนี้แค่เนี้ย มันก็ไหลไหลไหลนิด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 หน่อยหน่อยเนาะก็ได้อยู่เปิด ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงค่ะ
เคยเช็คไหมครับว่าหน่อไม้ที่เราหักไปเนี่ยกี่หน่อกิโลครับพอเคยชั่งน้ำหนักไหม
อันนี้ถ้าต้นใหญ่แบบเราไปดูตะกี้อ่ะสองหน่อ
เมื่อกี้ไง โอ้โหหน่อละครึ่งกิโล
สองหน่อ
เอาเป็นว่าง่ายๆถ้าสมมุติว่าเราเอาไผ่บงหวานเป็นแม่แบบเขาขายกันกิโล60เป็นอย่างน้อยนะอย่างน้อยก่อนนะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาว่าเขาขายโลละ100ก็แล้วแต่60 70 80 90 100 2 หน่อกิโล
เอาราคาต่ำ ที่สุดเหรอคะ60 บาทใช่ไหมคะ
นี่ต่ำสุดนี่เอาบงหวานเป็นแม่แบบนะแต่ขออนุญาตบอกด้วยความสัตย์จริงเลยว่าการกินเนี่ยการชอบของแต่ละคนเนี่ยนะบงหวานก็ดีอร่อยแต่รสชาติมันจะออกมันๆถามว่าคนชอบไหมก็ชอบแต่มันออกติดมันๆพูดง่ายแต่อันนี้กินเนี่ยถามว่ามันดีไหมดีรสชาติมันไม่มันๆมันจะกินออกไปทางหวานๆนิดๆก็แล้วแต่ความชอบแสดงว่าผมให้ใหม่ๆผมให้ว่าอันนี้มีความเหนือกว่าให้เท่ากันแล้วกันเรื่องรสชาตินะ แต่ที่ผมให้คะแนนอันนี้เยอะกว่าคืออะไรลำสิครับลำอะไรดูปากเลอะเทอะเลยลำมันไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย นี่คืออย่างนี้บงหวานถ้าใครเคยปลูกเนี่ยมันจะมีข้อด้อยคือลำไม่ค่อยสวยแต่ก็ดีนะก็ดีปลูกไปทั้งสองอย่างนะครับปลูกทั้งสองอย่างไปเลยอ่ะอันนี้คือถามแล้วเนาะว่าการดูแล
ตามแล้ว
หลังจากเราปลูกไปแล้วเนี่ยถ้าเราจะตัดหน่อนี่ประมาณหลังจากนั้นคืออะไร1 ปีเหรอป้า
1 ปี
อันนี้ปีหนึ่งแล้วเนาะ ยังไม่ตัด1 ปียังไม่ตัด
เลย
ค่ะ
ถ้าเราจะตัดจริงจังสมมติว่าเป็นแปลงตัดหน่อขาย
ปีที่2
ปีที่2ถึงดี
ค่ะค่ะ
ป้าภูมิบอกว่าปีที่2ดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วมีประมาณ2
อันนี้
ปีให้ดูตัวอย่างไหม
ถ้าสมมติว่าดูแล้วโอ้อันตัดและอันปีหนึ่งนี่มันยังจะหน่อเล็กอยู่
อ๋อหน่อมันยังจะเล็กอยู่ครับ
ถ้า2 ปีนี้หน่อมันจะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก
อ๋อเข้าใจแล้ว ทีนี้สีหน่อ สีหน่อนี่มีแบบเดียวเหรอครับ มีสีออกม่วงม่วงลายลายๆอย่างนี้เดียว หรือมีเขียวเขียวๆมีอะไรมีไหมที่มันเพี้ยนเพี้ยนๆไปหรือว่ามีสีแต่แบบนี้แหละ
มี
เป็นแบบไหน
มีเพราะว่ามันหลายแม่
อันนี้ขอดูหน่อยที่มีอย่างอื่นไหมที่เห็นในตอนเนี้ย ผมไม่ใช่อยากจะลองชิม
คล้ายก็คล้ายดูไม่ให้คล้ายก็ไม่
คล้ายนะ
ถ่ายอันนี้ให้หน่อยนี่
ผมจะ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย อันนี้เป็นสี
เออ
สีออกม่วงม่วงๆเข้มๆหน่อยนะครับอ้าวทางนี้ขอชิมหน่อยว่ามันรสชาติต่างกันไหมนะ
อันนี้เขาเรียกทับทิมสยามอันนั้นหน่อน้อยอยู่มาทางนี้
มาดูหน่อยไหนไหนทับทิมสยามเป็นแบบไหนครับ
นี่นะเนี่ยเขาเรียกนะ แต่มันมาจากอันเดียวกันนั่นแหละ
อ่ะขอชิมหน่อยอันไหนให้ผมให้ผม
ขอชิมหน่อย
เขาคือใครเรียกครับอ่ะ
เขาจะคนทั่วไปลูกค้าเราที่มาซื้อนี่แหละ
อ๋อ
เขาบอกอันนี้ทับทิมสยามนะเอาหน่อไหนอ่ะ
ขอชิมหน่อย อันไหนก็ได้ให้ผมกินนะเพราะผมต้องชิมไงครับว่ามันหวานหรือเปล่า
ไม่แล้วทีนี้เวลาเราเอาไปทำพันธุ์แล้วเราแยกตรงแยกได้ยังไงครับ
ไม่แยก
ก็ขายไปเลยด้วยกันนี่แหละ
ดูแล้วลักษณะนี้คือไม่แยก
เพราะว่ามันเป็นที่มาจากป่าแล้วมันมา
มันก็มีแกบกลายพันธุ์บ้างโอเคโอเคแต่ขออย่างเดียวว่าขอให้มันหวานแค่นั้นแหละ
แตกสายพันธุ์ หวานสิ
อ้าวมาขอหน่อยครับ ผมจะลองชิมอันไหนก็ได้ที่ไม่หวงอะมา
เอาหน่อไหนอ่ะ อันนี้
ก็ต้องชิมครับมา
เอา
มา
หักเอาหักเอา หักเอาหักเอา โอ้โอ้โอ้เสียดาย
โอ้เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
<laughs> มันได้ปลายเลยเสียดายเลย
ป้าร้องโอ้โอ้โอ้เลย
อ้าว
น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ ตัดออกไหมอ่ะเออ
ก็ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้2
หวานไหม ลองดูดิ
ปีนะคะ
หวานครับ
อ่ะอ่ะ
ขุดทำพันธุ์ได้แล้ว ใช่ไหมคุณป้าเราขุดทำพันธุ์จากกอนี้แล้ว
ขูดแล้วขูดนี่แหละ ขูดนี้
เพราะว่า <laughs> มันได้ครบ2 ปีแล้วค่ะ จะขายหรือว่าจะขุดทำพันธุ์เลยก็ได้ค่ะ
2 ปีนะ
ค่ะ
โอเค
เพราะว่าหน่อก็
นี่ความดก
อันนี้ขูดออกแล้วเหลืออีกไม่กี่ต้นเองนี่ขูดออกไปทำพันธุ์ละ
นี่ อยากให้ดูความดก นะเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงกันนะดูความดกนับหน่อสิครับมีกี่หน่อ
นับโน้เจ้า
1 2 3 4 5 6 7
7 หน่อมี7 หน่อก่อน
ออกทีเดียวนะ
7 หน่อ
นี่ออกทีเดียวนะครับ7หน่อ
แล้วเราถามเราออกหน่อได้ทั้งปีไหมคะป้า
ออกหน่อทั้งปีแต่ว่ามันจะไปพัก2 เดือนช่วงฤดูหนาวอะค่ะ
พักช่วงไหนครับ
ถ้าเรารดน้ำนะ
รดน้ำทั้งปีฤดูหนาวก็คือประมาณทั้งตุลาพฤศจิกา
ฤดูหนาว ใช่ ใช่
เราเริ่มมีหน่อเดือนไหนครับ
เดือนมกราก็มีแล้ว
อ๋อโอเค
ถ้าเรารดน้ำเดือนธันวาเดือนมกราก็มีแล้ว
ถ้ารดน้ำเรื่อย มกรากุมภา
อย่างนี้เวลาเราจะตัดหน่อเป็นการค้าการดูแลสวนจะทำยังไงจะมีการตัดสางลำเก่าออกไหมครับ
ตัดออกค่ะตัดออก
เหรอ เหลืออยู่ประมาณกี่ลำที่เราจะเลี้ยงลำอ่ะ ปกติเลี้ยงกี่ลำครับ
ไม่เกิน8
ไม่เกิน8 ลำนะครับ
ไม่เกิน8
แล้วการให้น้ำมีให้น้ำทุกต้นเนาะ
ให้น้ำทุกต้นค่ะ
แล้วเวลาเราการดูให้น้ำเนี่ยคือการให้น้ำทั้งหมายความว่าถ้ามีฝนตกก็หยุด
หยุด
แต่ถ้าเราดูว่าอาการใบมันโศกหน่อยก็คือให้
ให้ค่ะ
อันนี้คือพื้นฐานอยู่แล้วนะลุงกรมเป็นเขาเรียกว่าสาธยายแทนนะคือก็ธรรมดาอยู่แล้วการให้น้ำทีนี้การปุ๋ยล่ะครับปุ๋ยทำยังไง
ปุ๋ยก็ ส่วนมากของป้านี่
จะใส่
จะใส่แบบเนี้ย
ขี้วัวขี้ควาย
ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ มันชอบมากนะ
กี่กระสอบต่อกอหรือว่ากอละเอกกระสอบ
อันนี้ถุงปุ๋ยหนึ่ง
ถุงปุ๋ยหนึ่งใส่หนึ่งกอ
ค่ะ
ให้รู้นะครับ แล้วปีหนึ่งใส่กี่ครั้งครับ
ปีหนึ่งใส่ครั้งเดียว
โอ้ ปีละหนึ่งครั้ง ครั้งละหนึ่งกระสอบค่ะที่นี่
แต่ปีแรกอะใส่สองครั้งนะ แต่ไม่ใส่เยอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ปีแรกอะ
แล้วที่นี่
มันมีปุ๋ยอยู่แล้วเนาะ
ดินที่นี่ดีมาก ดินที่ภูกระดึงดินดีมาก เดี๋ยวถามนิดนึงว่าที่นี่แพงไหม ขี้วัวขี้ควาย อันนี้เป็นวัวหรือควาย
ขี้วัว
ขี้วัวนะ
สามถุงปุ๋ย 100
สามถุงปุ๋ย 100 อันนี้เราอยากจะถามละเอียดหน่อย วัวพันธุ์อะไร
วัวพันธุ์ทั่วไป
เนี่ยนะ
พันธุ์ชาวบ้าน
เลี้ยง เป็นอายุวัวกี่ปี
อายุวัวมันก็ขี้รวมกันหมดเลย
แล้วขี้หนึ่งตัวได้กี่
ป้าบอกป้าจะเอามีด มีดถืออยู่ที่มือ กันนู้น
มีหน่อแทบทุกกอเลยนะคะถ้าได้น้ำได้อะไร
โอ้โห